อันนี้นะคะ เราจะมาลองเอาเส้นตรงนะคะ มาสร้างภาพกันดู เส้นตรงที่เราฝึกกันไปแล้วนะคะก็คือเส้นแนวนอนเส้นแนวตั้งและเส้นแนวเฉียงโดยที่ครูจะจุดตรงนี้ก่อนเป็นจุดศูนย์กลางนะคะแล้วครูก็ลากออกมาด้านข้าง อันนี้ครูจุดตรงกลางอีกสองเส้นเพื่อครูจะทำถนน ส่วนด้านนี้นะคะ ครูจะจุด อีกทีหนึ่งคือครูจะสร้างตรงนี้เป็นเสาไฟฟ้า นี่คือความสูงของเสาไฟฟ้านะคะ ที่ใกล้ตัวครูเนี่ยครูก็จะเขียน เสาไฟฟ้าเนี่ย ให้มีความหนา พอห่างออกไป สักระยะใช่ไหมคะครูก็จะทำให้มันดูเล็กลง ระยะห่างตรงนี้ก็จะเล็กลงด้วย จะสั้นลงอะค่ะ มันก็จะทำให้ดูเหมือนมีความลึก ด้านนี้เหมือนกันนะคะ เสาแท่งแรกเนี่ยครูจะทำให้ดูหนาหน่อย เสาต่อไปครูก็ทำให้บางลง ระยะก็ ระยะห่างก็จะ สั้นลงนะคะสังเกตดู เห็นไหมคะมันจะมีความลึกเข้าไปแต่เส้นตรงกลางเนี่ยครูต้องการให้เป็นเส้นถนน พอลึกเข้าไปครูก็ทำให้สั้นลง เห็นไหมคะมันก็จะเป็นเหมือนว่าทางมันวิ่งไปอย่างเงี้ย ทีนี้ ครูต้องการให้ตรงนี้เป็นเส้นขอบฟ้า เราก็จะได้ถนนที่พุ่งไปข้างหน้า อันนี้เป็นแบบฝึกหัดง่ายๆใช่ไหมคะถ้าเด็กๆทำตรงนี้ได้เนี่ยเวลาเขียนทิวทัศน์จะง่ายมากเลยค่ะโดยใช้เส้นพวกนี้เข้ามาช่วยเขาเรียกว่าตรงนี้ว่าคือเป็นจุดนำสายตาซึ่งว่าเราจะเรียนใน ให้ละเอียดลึกไป ครั้งหน้านะคะในการเขียนวิว ถ้าเกิดว่าเราอยู่ยืนอยู่ในระยะที่ห่างกันมันไม่จำเป็น